หลายคนจะบอกว่า บ่จำเป็นต้องให้ทาน ทานนั้นไม่จำเป็นเลย เพราะว่าเป็นบุญน้อย เป็นบุญหน่อย อันที่จริงทานบ่เป็นเป็นบ่เป็นว่าเป็นบุญหน่อยเนี่ยเป็นบุญอย่างใหญ่ เป็นบุญมหาศาล ทานเฮ็ดให้คนมีฤทธิ์มีเดช ให้คนมีอิทธิฤทธิ์ให้พระมีอิทธิฤทธิ์ให้โยมมีอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะเหาะเหินเดินอากาศได้เด้ อย่า ตีความหมายผิด นะ ถ้าเราไม่ให้ทาน นะไม่ให้ทาน เขาจะบ่มีฤทธิ์มีเดชเลย สิบ่มียศมีตำแหน่งเลย นะท่านนายก ศรีเมืองสิงเสียงนี่จะบ่ได้เป็นนายกแต่ถ้าบ่เคยให้ทานมาก่อน ทานนี้เป็นพื้นฐานก็จริงแต่ว่าเป็นสิ่งที่ ทำให้คนมีฤทธิ์มีเดช ถ้าในสมัยครั้งพุทธกาลเวลาพระจะบวชเวลาโยมจะบวชเป็นพระ ถ้าบวชต่อหน้าพุทธเจ้าพุทธเจ้าตรัสว่าเอหิภิกขุแค่นั้น จีวรก็ดีบาตรก็ดีสำเร็จ ด้วยฤทธิ์ แต่ถ้าใครไม่เคยให้ทานไว้ก่อน จีวรที่จะสำเร็จด้วยฤทธิ์ไม่ไม่เกิดขึ้น อย่างเช่นหลวงพ่อพา พาหิยะหรือว่าทารุจิริยะพาหิยะ หลวงพ่อองค์นี้ เป็นโยม เป็นโยม ไม่เคยให้ทานมาเลยในในอดีตกาลในครั้งก่อน ในครั้งก่อนไม่เคยให้ทานมาเลย เมื่อมาขอบวชกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟัง บรรลุเป็นพระอรหันต์ขอบวชพระพุทธเจ้าพิจารณาแล้วบอกว่าพระรูปนี้ไอโยมคนนี้ ไม่ ไม่เคยให้ทานมาก่อน พระองค์จึงบอกว่าให้ไปหาจีวรมา ไปหาจีวรมาไปหาบาตรมา เพราะว่าถ้าพระองค์ตรัสว่าเอหิภิกขุแล้ว ฤทธิ์มันไม่สำเร็จ มันก็จะเป็นปัญหาพระองค์จึงให้ไปหาไปหาผ้า แต่ด้วยที่ท่านมี มีบาปติดตัวมา มีอกุศลติดตัวมา ก็เลยไปถูกคู่อาฆาตคู่จองกรรมจองเวรกันแต่ปักแต่ชาติปางไหนก็ก็ไม่รู้ ก็คือท่านบอกว่าพรรณนาไว้ว่าวัวแม่ลูกอ่อน มาขวิดตาย ในขณะที่กำลังหาผ้ามาทำจีวรนะ นั่นแหละคือไม่ได้ อ่าไม่ได้ทำทานก็จะไม่ได้ สำลิดผล หรือแม้กระทั่ง หลวงพ่อโมคคัลลาสารีบุตรก็ตามหลวงพ่อ องค์ไหนๆก็แล้วแต่ จะต้องทำทานเป็นพื้นฐาน